สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องนําโชค Channel เช่นเคยค่ะ มีแนวทาง หวยฮานอยประจำวันที่ 17 เดือน 12 2565 มาฝากค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ทางช่องไม่ได้ชักชวนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ นำเสนอเป็นเพียงแนวทาง ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดก่อนลงทุนทุกครั้ง ก็พินิจพิจารณาดูก่อนนะคะ ไม่การันตีตัวเลขว่าต้องเข้าค่ะ นำเสนอเป็นเพียงแนวทาง ก็เมื่อวาน หวยรัฐบาลไทยไม่เข้าเนาะเข้าตัวเดียวคือ 9 นอกนั้นก็คือหลุดหมดเลย ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็มาชมแนวทางหวยฮานอยกันต่อค่ะ ก็ย้ำเหมือนเดิมเป็นเพียงแนวทาง ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทำงานเท่านั้นถึงจะได้เงินนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ